สุดดิน คือถิ่นน้ำ เขตครองไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่ ชาติไทย ในเก่ากาล ถูกเขา รานย่ำใจ เคยเสีย น้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี เราถอย มาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทย อยู่อย่างเสรี พระสยามทรงนำโชคดี พื้นดินถิ่นนี้ คือแผ่นดินทอง ไม่มี ที่แห่งไหน ให้ไทย ไปจับจอง เรา ถอย ไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครองของไทยจงสู้ตาย สุด ดิน คือถิ่นน้ำ เขตครองไทยสุดแนว เราถอย ไปไม่ได้อีกแล้ว พื้นดินสิ้นแนวทะเล กว้างไกล ชาติไทยในเก่ากาล ถูกเขารานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาวไทยจำได้ดี เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี พระสยามทรงนำโชคดี
พื้นดินสิ่งนี้คือแผ่นดินไทย ไม่มีที่แห่งไหน
ให้ไทยไปจับจอง เราถอยไปไม่ได้พี่น้อง ใครคิดมาแย่งครอง ของไทยจงสู้ตาย
น่าจะเพลงเดียวนะครับนะ <laughs> น่าจะเพลงเดียวนะ เพราะพี่หลวงตั้งค่าไว้เพลงเดียว อ้าว หันหน้ามาก่อนนะ ช่องพี่หลวงมาไกลนะครับนะ สวัสดีครับพี่ๆ FC แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับ เจอกันในไลฟ์สดรอบค่ำนะครับ รอบค่ำของช่องพี่หลวงมาไกลเนาะ ก็ประมาณว่า ยังไงอะ <laughs> เอ๊ะ พี่หลวงจะพูดว่ายังไงดี ก็เจอกันในรอบค่ำนะครับ อ่ะ ออนไลน์พร้อมกันสองช่องนะครับ ชวนคิดชวนคุย แล้วก็พี่หลวงมาไกลนะครับ ก็ท่านใดเข้าช่องหนึ่งช่องใดแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับนะ ทักทายกันก่อนกับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับ สวัสดีกับคุณแม่สุภัตรานะครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่แดงใบท่อม พี่สุดใจ พี่ดารัตน์นะครับ พี่กันทิสา พี่ต้นส้ม พี่ศรีตมร พี่กรุ้งนะครับ พี่เทวมิตร พี่โรดแวน พี่เทวมิตร พี่โรดแวน พี่พิติด พี่วิชัยพรนะครับ น้องแฟนต้า พี่ตั้มจิระชัย พี่เจี๊ยบเจี๊ยบนะครับนะ พี่สมบูรณ์นะ พี่เจี๊ยบนะ พี่เสวก พี่รีกันสเตท พี่ไพศาล เท่าถนนคนติดเดิน พี่นิพาพรนะครับ พี่อัมพวัน พี่ปราโมท พี่วันชัยนะครับ มารีแฟมิลี่ สวัสดีนะครับ OMG โอ้โห ไม่เจอนานเลยชื่อนี้ สวัสดีนะครับ แล้วก็ A-Max นะครับนะ น้องแฟนต้านะครับ วันนี้จะดูแบบเงียบๆ นะครับ ทำไมต้องเงียบด้วยล่ะครับ <laughs> หรือไม่มีตังค์เติมเน็ตเลยต้องเงียบๆไว้ก่อน ยังไงครับนะ ก็คอมเมนต์ขึ้นมาด้วยนะเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวหงอยนะครับนะ ส่วนช่องชวนคิดชวนคุยนะครับ ขอทักทายกันก่อนนะ พี่พิสิทธิ์ พี่ฟาวเวอร์ พี่ชัยยา น้องแฟนต้า พี่พิรมนะครับ พี่วันชัย พี่ยงยุทธสวัสดีนะครับ พี่โฟนเซอร์วิสเท่าถนน พี่โฟนเซอร์วิส พี่นิกฟ็อกซ์ พี่กุ้งนะครับ พี่กาวไทย พี่สโกดะนะครับสโกด้านะครับนะ พี่กาวไทยแล้วก็พี่อดิศรสวัสดีนะครับนะ ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะจ๊ะกดไลค์พี่หลวงมาไกลกันหน่อยนะ ถ้าไม่กดไลค์เลยเนี่ยแย่แน่ช่องพี่หลวงปิวแน่ๆนะครับ แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตเติมน้ำก่อนนะ ขออนุญาตเติมน้ำก่อน <laughs> จะทำกาแฟนะ เจ๊เป้าครับ สวัสดีเจ๊เป้าเกาหลี3นะครับ วันนี้เจ๊เป้า3มานะ ส่วนเจ๊เป้า5ก็พักผ่อนก่อนนะครับ เจ๊เป้า5เดี๋ยววันนี้จะมีโฟนอินนะครับ จะมีโฟนอิน เดี๋ยวจะเปิดสายนะครับ ช่วงท้ายๆรายการนะ เดี๋ยวจะเผื่อเวลาไว้ให้พี่ๆโฟนอินเข้ามา2ประเด็น2ประเด็นนะ ประเด็นอะไรบ้าง1นายกนะครับ การเมือง2ความรู้สึกกับเรื่องราวข่าวสารเขมรนะครับ ท่านใดอยากจะร่วมแสดงความคิดความเห็นก็เตรียมพร้อมนะครับ เดี๋ยวใกล้ๆก่อนใกล้ๆท้ายรายการพี่หลวงจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ เมื่อวานก็คุยกันก็ ถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมีเพียง2สายนะแต่ได้พูดคุยกันแล้วนี่ เข้าท่าดีครับนะ ได้แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ คนเดียวกันจ้าน้องหลวงนะครับนะ คนเดียวกันนะเจ๊เป้า5เจ๊เป้า3นะครับ3579ว่ากันไปนะ68ไลค์นะครับ กับช่องพี่หลวงมาไกลกดให้หน่อยนะครับนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ พี่ปัญญานะครับ พี่มะริวันพี่เพิงสามสีพี่ชัยยานะครับพี่จ๊อบ CTI นะครับพี่นิกฟอกนะครับนะอ่ะ ข่าวเขมร วันนี้พี่หลวงขึ้นหัวข้อไว้นะขึ้นหัวข้อไว้เรียกแขกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ เขมรเขาประกาศชัยชนะ แต่ไม่ได้ประกาศชัยชนะอะไรหรอกนะเขาบอกว่าเขาชนะเขมรแดงครับ เขมรนี่ก็โกหกตัวแหลนะพี่คมสันนะ เขาบอกว่าเขาชนะเขมรแดง เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะพี่โฟนเซอร์วิสนะ ยกสอนน้องเอายก3ที่ สอนเอาให้จบเลยนะพี่หลวงใช่ จบยังไงพี่พิษหวัดดีนะครับนะ จบมันจะจบแบบไหนล่ะครับ จินตนาการของพวกเราอะนะจินตนาการของพวกเราคือจบเนี่ยคือเขมรเนี่ยชิบหายเลยเขมรพังพินาศไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับ มันจะไม่ถึงจุดนั้น ขออนุญาตใส่หมวกนะครับ ใส่หมวกเพื่อความเท่ <laughs> ขออนุญาตใส่หมวกเพื่อความเท่นะครับนะ เอาลายมัลติแคมนะครับ ลายมัลติแคมนะ หมวกสวย หมวกสวยนะครับ ด้ามขวานไทยลอยลมนะครับ น้องแฟนต้า ความคิดแตกต่างไม่แตกแยก ไทยต้องเป็นไทยครับ ตลอดกาล นะครับ นะ ไทยต้องเป็นไทยตลอดกาล อย่าไปแตกต่าง อย่าไปแตกแยกนะ ดูดิ กะเหรี่ยงเขาประกาศเป็นประเทศแล้วนะครับนะ กะเหรี่ยงอิสรภาพนะครับ กะเหรี่ยงของนายพลโบเมียะ สู้ตั้งแต่รุ่นพ่อนายพลโบเมียะ ซึ่งมีฉายาพวกเรารู้จักดีนะ นายพลโบเมียะ ตอนนี้ก็ไปถึงรุ่นลูกชายแล้วนะครับ 70 กว่าปีครับ กะเหรี่ยงสู้กับพม่า สู้กับพม่าแบบทุลักทุเล กองทัพพม่าก็โอ้ยโหดเถื่อนดีเหลือเกินนะ ถล่มกะเหรี่ยงนี่แบบยับเยินตลอดชั่วชีวิตคนน่ะนะครับ ส่วนเจ้ายอดศึก เจ้ายอดศึกเนี่ย เนื่องจากเจ้า สวัสดีพี่นุชนะครับ สวัสดีพี่นุชนะครับนะ เจ้ายอดศึกเนี่ยยังไม่ประกาศครับ คงไม่ประกาศเป็นเอกราชหรอก น่าจะประกาศขอรวมกับประเทศไทยนะครับนะ ไทยใหญ่นะครับ ไตรัฐฉานนะครับนะ น่าจะรวมกับไทยอ่ะ เพื่อ คือมันสัมพันธ์ใกล้ชิดกันจนถ้าเกิดว่ากะเหรี่ยงเขาประกาศ เอ้ย ไม่ใช่ไทยใหญ่นะ ไทยใหญ่เจ้ายอดศึกเนี่ยประกาศควบรวมกับดินแดนไทยนะ มันแยกไม่ออกเลยนะ ว่าคนไหนคนไทย คนไหนคนอะไรอย่างนี้นะครับ น้องแฟนต้าบอกจริงดิ จริงครับนะ กะเหรี่ยงเขาประกาศแล้วนะ เขาประกาศเป็นสาธารณรัฐกอทูเลนะครับนะ ดินแดนแห่งความสงบสุขนะ กอทูเลนะครับ กอทูเลเป็นภาษากะเหรี่ยง ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ความดีงามอะไรประมาณนั้นนะครับนะ กะเหรี่ยงกอทูเลนะครับนะ ประกาศอย่างเป็นทางการในนามของ เดี๋ยวก่อน พี่หลวงดูก่อนนะ พี่หลวงดูก่อนนะครับ กะเหรี่ยงเขาประกาศ <coughs> เดี๋ยวจะนำเสนอข่าวผิดไปจากข้อเท็จจริงมันน่าละอายนะครับนะ แป๊บหนึ่ง เห็นบทความอยู่นะครับ เห็นหลายๆ เพจเขาก็นำเสนออยู่นะ แต่ทีนี้การเป็นประกาศเป็นสาธารณรัฐแล้วเนี่ย มันมีประเทศไหนรับรองหรือยัง ก็ว่ากันไปนะ มีที่นั่งใน UN หรือยังนะครับ ก็ไม่รู้นะครับนะ ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลกะเหรี่ยงแล้วกัน ที่เขาประกาศตัวออกมาเช่นนั้น เขาก็ต้องแบบยังไงอ่ะ เขาก็ต้องดิ้นรนขวนขวายนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในให้การรับรองจากสหประชาชาตินะครับนะ หาก่อนนะครับ หาก่อน เจอแล้ว เจอแล้วนะครับนะ เจอแล้วนะ กะเหรี่ยงกอทูเรนะครับ แหม เท่มาก ภาพเท่ภาพสวยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้พวกเราฟังนะครับนะ ขออนุญาตอ่านให้พวกเราฟังเลยแล้วกันนะครับนะ เขาบอกว่าวันนี้นะครับ วันนี้นะ ประเทศใหม่ใกล้บ้านเรา สาธารณรัฐกอทูเล Republic of กอทูเล กอทูเลเป็นภาษากะเหรี่ยง มีครบทั้งผู้นำพลเอกเนอดาเมีย ลูกชายของโบเมียนะครับนะ ผู้นำในตำนานของ KNU กองกำลังกะเหรี่ยง KNU นะครับ ซึ่งรู้จักสนิทสนมกับทหารไทยมายาวนาน สถาปนาเป็นประธานาธิบดี แห่งสาธารณรัฐกอทูเลเป็นคนแรกไปแล้ว อันนี้แต่รัฐบาลมินอ่องหล่ายเขาจะว่ายังไง อันนี้เราไม่ทราบนะครับ เจ้ารัฐบาลมินอ่องหล่ายจะเอาไหมล่ะ เป็นประธานาธิบดีแล้วนะครับ กองทัพกอทูเล KTLA ของกะเหรี่ยงนะครับ เป็นสาธารณรัฐนะ ครบรอบ 78 ปีอ่ะ 78 ปี เลข 7 มาแรงนะครับ กะเหรี่ยง 78 ปี เขมรแดงกับฮุนเซน 77 ปีนะครับ เลข 7 ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> ก็ตั้งแต่สงครามโลก สงครามเย็นนะครับนะ 77 ปี มีคณะรัฐบาลนะครับ ร่วมกัน พลโทซอซานะครับ เกโพ เป็นรองประธานาธิบดีคนที่ 1 นายเดวิดนะ ตากามอนะครับ รองประธานาธิบดีที่คนที่ 2 นายซอโพทูเร เป็นนายก นายเดวิดรอดู เดวิดรอดูนะครับ รองนายก และรัฐมนตรีกลาโหม มีกองบัญชาการที่ค่ายอูเกอคีนะครับ หมู่บ้านซูการี ตำบลซูการี อำเภอวาเร จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง เมียนมานะครับนะ แม้จะประกาศเอกราชจากเมียนมาแล้ว แต่ที่ถูกมองว่ารัฐบาลเมียนมาล่มสลายก็ตาม แต่ตอนนี้เขายังขาดอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คือการรับรองจาก UN สหประชาชาติ หรือประเทศใดๆ แม้แต่ไทยเราก็ยังไม่ได้ไปเซ็นรับรอง ถ้าเกิดประกาศเอกราชเนี่ยนะครับ อย่างน้อยที่สุดรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ หรือนายกรัฐมนตรีแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็จะต้องส่งสารแสดงความยินดีใช่ไหม แต่ทีเนี้ยเนื่องจากเมียนมาเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียน แล้วก็พันธะข้อผูกพันปฏิญญาต่างๆ ของเราบอกว่าเราจะไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน อาเซียนก็เลยต้องอยู่นิ่งๆ นะครับ อาเซียนก็เลยต้องอยู่แบบยังไงอะนะ แบบระวังตัวนะครับนะ นะ เขาบอกว่าให้จับตาดูต่อจากนี้ไปว่าจะมีประเทศใดในภูมิภาคนี้ สิงคโปร์จะประกาศรับรองหรือไม่นะครับ ประเทศไทยบ้านใกล้เรือนเคียง ที่เคยถูกกล่าวหาจากรัฐบาล ทหารเมียนมาเนี่ย ว่าเป็นผู้สนับสนุนผู้อยู่เบื้องหลัง KNU มาทุกยุคทุกสมัยเนี่ย เราจะมีท่าทีอย่างไรกับสาธารณรัฐกอทูเลนะครับ ก็ว่ากันไปนะ หรือไม่แน่ครับ มันอาจจะมีสงครามหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะ อาจจะมีสงครามหนักนะครับ พี่อัมพวันบอกว่าสมาคมอาเซียนจะรับเข้าเป็นสมาชิกไหม ตอบไปแล้วว่าอาเซียนเองก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่เลข 7 มาแน่ครับ ส่วนเจ้าเขมรฮุนเซนตอนนี้ก็ยึดเนิน 745 อ่ะ เลข 7 นะครับ นะ ใช่ไหม ตั้งประเทศกันง่ายๆ แบบนี้เลย ก็ประมาณนั้นแหละครับ เรามองว่าง่าย แต่เขาก็ต่อสู้ เผ่าพันธุ์ KNU เนี่ย เขาก็สู้กับรัฐบาลพม่ามาช้านานนะครับ รัฐบาลมาสู้มานาน 70 กว่าปีนะครับ เท่ากับอายุแก่กว่าผมอีกนะครับนะ บาดเจ็บล้มตายกันไปก็เยอะแยะตะแปะทุ่งนะครับ สำหรับความพยายามของรัฐกะเหรี่ยงเนาะ เอา ก็ว่ากันไปนะครับ รัฐบาลพม่าจะปราบปรามหนักขึ้นหรือไม่อย่างไรก็เราก็จับตาดูกันไปนะครับ ไทยใหญ่ไม่ประกาศ เพราะทหารเขาจะยอมหยุดการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของเขาแล้ว ถ้าไทยใหญ่เนี่ย รัฐฉานเนี่ย ถ้าเอาเจ้ายอดศึกเป็นตัวตั้ง ถ้าเอาเจ้ายอดศึกเป็นตัวแทนเนี่ย แน่นอนครับ เจ้ายอดศึกเนี่ยไปเจรจากับมินอ่องหล่ายแล้ว จะไม่ใช้อาวุธ จะไม่ทำการรบกับมินอ่องหล่าย และก็จะแสวงหาสันติภาพนะครับ กรณีเจ้ายอดศึกนะ เจ้ายอดศึกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเบื่อมากการรบ การรบราฆ่าฟันกันเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ผู้คนนะ ราษฎรประชาชนเขาบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก เขาก็เหนื่อยล้านะครับกับการต่อสู้ แล้วประกอบกับการแรงสนับสนุนนะครับ เนื่องจากเราเนี่ย ไทยแลนด์เราเนี่ย เราไม่สนับสนุนแล้ว เราเลิกแล้ว เราเลิกสนับสนุน buffer state หรือเราไม่หนุนหลังรัฐกันชนใดๆ อีกแล้ว เราลอยแพทั้งกะเหรี่ยงทั้งมอญทั้งไทยใหญ่นะครับ เป็นนโยบายของเรา เพราะเราไปตกปากรับคำกับอาเซียนแล้ว เราจึงไม่แทรกแซงกิจการภายในของประเทศใดประเทศหนึ่ง เราก็ยุติ เอาจริงๆ ก็คืออเมริกามันยุติครับ <laughs> เอาจริงๆ นะ อเมริกามันยุติไปครับ เราก็ไม่รวยไง เราก็จนน่ะ ของเราก็ปัญหา โอ้โห เยอะแยะ เราก็เลยบอกว่ากะเหรี่ยง แกสู้ไปนะ เอาใจช่วย ไทยใหญ่สู้ไป เอาใจช่วย มอญ มอญอิสระ มอญกู้ชาติ สู้ไป เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว บาดเจ็บล้มตายก็มาไทยนะ อพยพหลบหนีก็มาไทยนะ เราช่วยได้แค่นี้นะครับนะ อ่ะ ก็ว่ากันไปครับ ภูมิภาคของเราจะทวีความรุนแรงหรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อไปเขาจะมารุกรานเรา พี่สุดใจ เอาจริงๆ นะ ทัศนคติกะเหรี่ยงอะดีกับเรานะ ทัศนคตินะ อันนี้พูดได้นะครับ ขนาดให้ความ กะเหรี่ยง KNU นะมันมีกะเหรี่ยงหลายกลุ่มอย่างน้อยมี5กลุ่ม เอา KNU เนี่ยที่ประกาศเนี่ยกอทูเลเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทยนะ ต่อคนไทยนะครับไม่เป็นศัตรู พึ่งพาอาศัยหนีร้อนมาพึ่งเย็นทำนองนั้น ส่วนกะเหรี่ยงของไอ้เจ้ามองชิตูไอ้นั่นกะเหรี่ยงเทาครับไอ้นั่นกะเหรี่ยงหาเงินครับเอาหมด อะไรก็ตามเอาหมดคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ค้ามนุษย์ของเถื่อนแร่เถื่อนไม้เถื่อน คนเถื่อนเอาหมดนะครับไอ้สำหรับไอ้หม่องชิตูแล้วก็เป็นทำตัวเป็นขี้ข้ารับใช้มินอองไลน์ ส่วน KNU เนี่ยเขามีเจตนารมณ์ที่จะ สถาปนารัฐชาติของเขามานานนะครับ แต่ผมเห็นปรากฏการณ์ของกะเหรี่ยงแล้วเนี่ยใจผมก็ไม่ดีนะ ความรู้สึกในใจผมก็ดูแบบไม่ดีอ่ะรู้สึกกังวล กังวลว่า3จังหวัดเรา กังวลว่าจะเป็นตัวอย่างให้3จังหวัดเรา อย่าลืมนะว่า3จังหวัดเรานี่มีแนวหนุนหลังเยอะ คนที่ประเทศที่แอบสนับสนุน การปฏิบัติการของไอ้3จังหวัดภาคใต้เราเนี่ยมันเยอะนะ มันมีเงินทุนนะครับไหนจะกลุ่มประชาชาติอาหรับ กลุ่มมุสลิมโลกนะไอ้พวกเขาเรียกว่าไง สันนิบาต มุสลิมโลกนะครับที่การสนับสนุนอยู่ มีการประชุมที่จอร์แดนที่ซีเรียประชุมที่ ซาอุนะครับ หลายครั้งหลายวาระที่เชิญไอ้เนี่ย ที่เชิญในพวกตัวแทนของ BRN เนี่ย เข้าร่วมประชุม เหมือนกับว่าโลกมุสลิมนะครับโลกมุสลิม ครับผม ครับผม เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอเคโอเคโอเคงั้นก็เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะ โอเคครับผม พ่อแม่พี่น้องมีภารกิจด่วนนะครับ มีภารกิจด่วนที่สุด เอาอย่างนี้ขอพี่หลวงไปทำธุรกิจก่อนเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปทำธุรกิจว่าสั้นๆขอพี่หลวงไปปฏิบัติภารกิจก่อนนะครับ <laughs> ไม่นึกว่าจะโดนเรียกนะครับนะเดี๋ยวเรามาขึ้นไลฟ์สดถ้ากลับมาทัน ก็ขึ้นไลฟ์สดประมาณสักทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มเนาะแต่ถ้าไม่ทันขอยกยอดไปนู่นเลย4 ทุ่มครึ่งโอเคไหมไม่โอเคก็ต้องโอเคละพ่อแม่พี่น้อง เจ้านายโทรตามขนาดนี้ถ้าดื้อไม่ไปเนี่ยเกรงว่าชีวิตจะหาไม่นะครับเดี๋ยวติดไว้ก่อนครับ MOU ติดไว้ก่อนนะ เรื่องตั้งประเทศติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใน ถ้ากลับมาเร็วถ้าเสร็จงานเร็วนะครับถ้าเกิดว่าตั้งแถวปล่อยแถวแล้วเสร็จเนี่ยแล้วขึ้นมาทันก็โอเคไหลต่อแต่ถ้าไม่ทันก็ขอยกยอดไปตอน4 ทุ่มครึ่ง กราบขออภัยนะครับกราบขออภัยทุกท่านนะ ผมก็เนี่ยกำลังเครื่องกำลังจะร้อนเชีย <laughs> แต่งานสำคัญนะ งานมาก่อนนะ ไม่โกรธกันนะ ไม่โกรธไม่ว่ากันนะครับนะ เพิ่งได้ 20 นาทีเองนะ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ขออนุญาต มันภารกิจจำเป็นนะครับนะ